คลิปนี้เป็นคลิปรวมมีมทั้งหมดในคลิปช็อตของผมมารวมกันในคลิปนี้คลิปเดียว หนุ่มๆสาวๆที่เผลอกดเข้ามาดูคลิปนี้ หรือตั้งใจเข้ามาดูคลิปนี้ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามได้นะครับผม แล้วก็ท้ายคลิปมีกิจกรรมด้วยนะครับผม ดูให้จบแล้วทุกคนหนึ่งเดือนมีหนึ่งครั้งนะครับโอ้จุจุจุ โอ้โหโหซานต้ามาแล้วมีเด็กคนไหนต้องการของขวัญหรือเปล่า
Santa isn't going out on his
ซานต้ามาแล้วอยากได้อะไรไอ้เด็กเหี้ย ผมอ่านคู่มือประกอบพัดลมเพดานครั้งแรกครับ ผมว่าคุณดูคู่มือพัดลมผิดด้านนะ เอาแล้วนะทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนทำเบอร์เกอร์กันนะครับผมขั้นแรกใส่เนยลงไป และใส่เนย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 นี่สินะสูตรลับแห่งความอร่อย นี่นะฮะทุกคนผมทำพิซซ่ากินเองในบ้านนะฮะหั่นโชว์กรอบนอกนุ่มใน พอเสร็จแล้วก็เอาไปกิน เอาไงดีวะโจทย์เลขข้อนี้มันทำยังไงวะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้นี่ นี่มันเครื่องคิดเลขนี่หว่า หนึ่งสองสาม ลบไปอีกหนึ่งอันหนึ่งสองโอเคข้อนี้ตอบสองเดี๋ยวก่อนนะเองก็มีเครื่องคิดเลขไม่ใช่เหรอการเดินข้ามทางม้าลายของประเทศญี่ปุ่นกับประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วลุงจะมาขวางทางผมทำไมเนี่ยจะเดินก็เดินสิลุงโอ้ยเร็วๆผมจะรีบไปทำงานคุย ทุกคนครับผมอยากรู้ว่าใครมันเอาเช็ดชู่ไปติดไว้ด้านบนวะนะ <laughs> บรรลัยการช่าง โอ้พระเจ้าทุกคนดูรถข้างหน้าผมดิ รถแม่งโคตรสวยเลยว่ะทุกคน ดูดิ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย สนใจไปกับกูโลกกับไอ้ายบอโอ้พี่ชายมากินข้าวได้แล้ว ข้าวเสร็จแล้วพี่ชาย โอ้พี่ชายเป็นไรหรือเปล่า เออและเสียงเหมือนสัญญาณเตือนไฟจริงเว้ย พี โอ วี เมื่อคุณเข้าห้องน้ำตอนตีสามแล้วฝาของโถขี้กำลังจะร่วงเออชิบหายแล้วมันจะลงมาแล้ว ว้า <laughs> หูกู พวกมึงต้องยอมรับใน skill ของกู และพลังของกู และนี่คือหูฟังไร้สายรุ่นใหม่สำหรับช่างเหล็กโดยเฉพาะ ไหนลองใช้ดิ โอ้ยไม่ทราบว่ากระผมสามารถซื้อสิ่งนี้ได้ที่ไหนเหรอครับ
วันก่อนนี่ก็ไปกระทืบเด็กมาเว้ย
มึงไม่คิดจะหลบกูหน่อยเหรอวะ มึงมองหน้ากูอย่างนี้อยากมีเรื่องเหรอวะ อย่าห้าวให้มากนะไอ้งั่ง
ของเขาอะ มึงจะไปไหนวะแน่จริงมึงก็มาดิมึงเก่งอะฮะมึงเก่งเหรอแน่จริงมึงก็ลงมาซัดกับมันก็ไม่ได้
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเพื่อนเย็นก่อนเย็นก่อนใจเย็น ตีกัน นี่คือจุดที่ฉันโดนตำหนิเรื่องการทิ้งขยะโดยไม่ตั้งใจ
ฮะจริงเหรอวะไหนก็ ทำไมเขาถึงทำให้เส้นแดงมันไม่ตรงกันวะกูเคืองมากๆเลยเนี่ยฮะ
กี่โมงแล้ว
ฮะกี่โมงแล้วก็ประมาณ ห้าโมงครึ่งอะนะ วันนี้ผมจะมาโชว์มายากลขนมหายภายในพริบตานะฮะเตรียมตัวรอรับชมได้เลย
นุชทำอะไรเหรอนุชจะกินขนมเหรอนุชแบ่งเราหน่อยนุช โอ้ขนมนี่นาโอ
โอเคผมจะเริ่มไล่คาถาแล้วนะครับ
้
สังขังบังตา
มันแดกไปแล้ว
โอเค หายไปแล้ว คุณสามารถติดเทปไว้ที่ประตูได้ และคุณสามารถติดเทปไว้ที่ผนังบ้านได้ คุณสามารถเอาเทปไปติดโทรศัพท์ได้ โอเค ข้อนี้เหมือนจะต้องตอบว่าสามนะ โอเค โยงเส้นเลย ครูคณิตต้องการตัวเด็กชายคนนี้แบบด่วนๆ เฮ้เพื่อนมึงตามกูลงมาในห้องใต้ดินแล้วมึงจะเจอกับโซนิกเพื่อนมึงดูดิว่ากูเจอเหี้ยอะไรกูเจอโซนิกเพื่อนเนี่ยเป็นไงกล้วย กล้วยกล้วย กล้วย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  ปลา ปลาตกปลา ปลาตกปลาและตกปลาปลาตกปลาปลาตกปลา ปลาตกปลาปลาตกปลาปลาปลาตกปลาสปอนบ็อกซ์ เจดเจดในที่ร่มเจดดื่มน้ำมะนาวในที่ร่มเจดดื่มน้ำมะนาวในขบวนพาเหรด เจดอยู่ในที่ร่มดื่มน้ำมะนาวในขบวนพาเหรดถือพลั่ว จัสตินบีเบอร์บีเบอร์จัสตินจัสตินบีเบอร์บีเบอร์จัสตินจัสติน จัสตินบ๊อบ แฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์เป็นนาคแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นนาคขี่แฮร์รี่พอตเตอร์เป็นนาคแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นนาคขี่แฮร์รี่พอตเตอร์เป็นนาคกำลังร้อนขึ้นเรื่อยๆคุณคือแม่มดแฮร์รี่โอเคผมว่าหลังจบคลิปนี้ผมคงต้องไปพักคอสักหน่อยแล้วแหละ เย้เพื่อนมึงจะเปิดประตูทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยกูเปิดเอง โอ้ย เฮ้เพื่อนเป็นไงกูเท่เปล่า โอเคแล้วตอนนี้คุณก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับผมผมก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับผมที่ดูคลิปนี้จนจบนะฮะแล้วก็มาเข้าสู่ช่วงกิจกรรมกันเลยดีกว่าก็คือกิจกรรมนี้นะครับผมชื่อกิจกรรมว่าประกวดมีมชิงใจนะครับผมมีมของใครที่ฮาและโดนเส้นผมผมให้เลยหนึ่งหัวใจอ้าวแล้วหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยถ้ามึงจะให้หัวใจแล้วมึงจะให้ทำไมวะแต่เดี๋ยวก่อนจูๆการที่ผมจะให้หัวใจใครคนหนึ่งให้ไม่ได้แล้วนะครับผมคือให้ยากครับผมคนที่จะได้หัวใจจากผมไปโอกาสที่จะได้แบบโคตรน้อยเลยนะครับผมและถ้าใครส่งมีมสามคนแรกแล้วตลกโดนเส้นผมผมให้เลยหนึ่งหัวใจไม่แน่ผมอาจจะแอบไปพิมพ์ใต้โพสต์ก็ได้นะ และทุกคนอาจจะถามว่า เฮ้ แล้วส่งมีมตรงไหน ก็สามารถส่งมีมได้ที่ชุมชนของผมเลยนะครับ แต่ชุมชนของผมมีข้อแม้ว่าต้องติดตามเกิน สอง วันขึ้นไปถึงจะส่งได้นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าผมให้เวลาคุณส่งมีมในกิจกรรมนี้ สิบ วัน คนที่มาเห็นคลิปนี้ช้าก็เสียใจด้วยนะครับผม แต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่ากิจกรรมนี้จะจัดเดือนละหนึ่งครั้งนะครับผม ก็มีเท่านี้นะครับผมที่ผมจะแจ้ง รีบส่งมีมก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวหมดเขต